สวัสดีครับมาดูดวงรายวันของวันที่ 12 เมษายน 2566 นะครับ ซึ่งตรงกับวันพุธ แรม 7 ค่ำเดือน 5 ปีเถาะนะครับนะวันนี้สีที่ใช้เสริมดวงทางด้านโชคลาภนะครับ ก็จะเป็นสีเหลืองอ่อน สีขาว สีครีมนะครับ สีที่ห้ามใช้เลยนี่จะเป็นสีชมพูนะครับ ดวงของคนที่เกิดทั้ง 7 วันจะเป็นอย่างไรนะครับ วันนี้อาจารย์จะใช้ไพ่ชุดนี้ในการที่จะ เช็คดวงเช็คพลังงานไพ่นะครับ แต่ก่อนที่จะไปรับชมนะครับ คนที่ชมทาง TikTok ช่วยกดหัวใจแชร์คลิปนี้ไปให้เพื่อนๆนะครับ คอมเมนต์เพื่อรับพลังงานบวกๆดีๆ เพื่อที่จะเปลี่ยนชีวิตของคุณให้ดีขึ้นนะครับ คนที่เพิ่งชมคลิปอาจารย์เป็นครั้งแรกนะครับ หรือเพิ่งเจอกันนะ กดติดตามโปรไฟล์ให้กับอาจารย์ในทุกๆแพลตฟอร์มนะครับ เอาไว้เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปดีๆนะครับ ที่อาจารย์จะอัพลงทุกวันนะฮะ ดูดวงส่วนตัวนะครับ มีค่าเปิดดวงอยู่ที่ 599 บาท ใครสนใจนะครับ คนที่ชมทาง TikTok กดลิงก์ที่หน้าโปรไฟล์ TikTok ของอาจารย์เข้าไปโอนเงินจองคิวกันเอาไว้ได้เลย ส่วนคนที่ชมทางแพลตฟอร์มอื่นๆ คุณสามารถติดต่อได้ทาง inbox ของแต่ละแพลตฟอร์ม ได้เลยนะครับ คนที่ชมทาง YouTube นะฮะคุณแตะลิงก์ตรงใต้คำอธิบายเข้าไปโอนเงินจองคิวที่ inbox ของเพจได้เลยนะครับผม ช่วงนี้ช่วงสงกรานต์เดินทางกลับบ้านกันดีๆนะครับ แล้วก็ ไปไหว้ขอพรพ่อแม่ด้วยนะครับ อาจารย์จะเริ่มจากท่านที่เกิดในวันอาทิตย์ครับผม ตั้งจิตอธิษฐานมานะ ได้ไพ่นะครับ7 เหรียญกิจการของคุณในวันนี้ไพ่บอกว่านะจะทำอะไรนั้นนะฮะมันก็ยังขัดสนยังติดขัดในวันนี้นะครับ เริ่มต้นก็ต้องเคลียร์นะโต๊ะทำงานที่ทำงานให้สะอาดนะครับ การปัดกวาดเช็ดถูนะครับ เครื่องมือเครื่องใช้นั้นสำคัญมากนะครับ ถ้ารกแล้วเงินทองจะไม่เข้า หรือการงานจะไม่ค่อย ดีสักเท่าไหร่นะครับ การเงินครับ วันนี้นะฮะยังไม่คล่องตัวให้เก็บเงินเอาไว้ก่อนนะครับ สุขภาพนะฮะวันนี้ให้ระวังอาการปวดตามข้อนะครับ หรือปวด กระดูกสันหลังนะครับ คนโสดครับวันนี้ความรักยังไม่มานะครับ หรือว่าแหม ความรักยังไม่ประสบความสำเร็จ คนที่มีคู่นะครับ วันนี้ นะคุณอาจจะเครียดเหนื่อยจากงานก็เข้าบ้านก็สลัดอารมณ์ออกก่อนแล้วกันนะครับ อย่าเอาอารมณ์ที่ไม่ดีเข้าไป ทะเลาะกันกับคนในบ้านนะครับ เวลามีเกิดปัญหาอะไรขึ้นค่อยๆคุยกัน วันนี้คนวันอาทิตย์ให้ขอพรขอโชคลาภจากองค์พญานาคนะครับ ผู้เป็นใหญ่ในแม่น้ำนะฮะจะได้ประสบความสำเร็จครับ ท่านที่เกิดในวันจันทร์ครับ ได้ไพ่ The Empress นะฮะวันนี้กิจการของคุณจะได้รับโชคลาภหรือมีผู้ใหญ่คอยดูแลอุปถัมภ์ในเรื่อง จะได้โชคลาภจากผู้หลักผู้ใหญ่นะครับนะทำให้งานของคุณนั้นประสบความสำเร็จมากยิ่งขึ้นนะครับ การเงินในวันนี้นะฮะจะได้โชคลาภจากผู้ใหญ่ที่เป็นผู้หญิงนะครับนะ ท้วมๆขาวๆนะฮะอันนี้ก็ถ้าเกิดอยากจะเสี่ยงโชคก็ลองไปซื้อดูนะครับ หรือทำบุญกับพ่อแม่นะครับ ก็จะเสริมดวงเสริมชะตาได้นะครับ สุขภาพระวังในเรื่องของกล้ามเนื้อนะครับเนาะการบาดเจ็บนะครับ หรือมีปัญหาในเรื่องของ การทำงานหนักอ่อนล้าอะไรประมาณนี้ให้บำรุงร่างกายนะครับคนโสดนะฮะวันนี้จะเจอคนที่ถูกอกถูกใจหรือมีคนมาแอบรักคุณนะครับคนที่มีคู่นะฮะวันนี้ปัญหามีแต่เรื่องจุกจุกจิกจิกเข้ามานะฮะแต่ก็เคลียร์กันได้เนาะเพราะว่าถ้ายืนอยู่ในพื้นฐานแห่งความรักนะครับวันนี้ขอพรขอโชคลาภคนวันจันทร์ขอกับพระแม่ลักษมีครับผม ท่านที่เกิดในวันอังคารครับ ได้ไพ่3ถ้วยนะฮะกิจการในวันนี้นะฮะไพ่บอกว่านะมันต้องมีการแข่งขันนะครับต่อสู้กันพอสมควรเนาะในเรื่องของงานนะครับมันเป็นการพัฒนาและเร่งเร้าศักยภาพของคุณให้มากขึ้นนั้นอย่าเครียดอย่าซีเรียสนะครับการมีคู่แข่งถือว่าดีครับการเงินนะฮะวันนี้นะฮะเหงื่อไม่ตกไม่ได้ตังค์ต้องทำเองนะครับนะอย่าไปหวังโชคลาภสุขภาพวันนี้แข็งแรงดีคนป่วยก็จะดีขึ้นนะครับเขาบอกให้บำรุงสุขภาพกันด้วยเนาะคนโสดครับวันนี้ความรักของคุณนะครับจะประสบความสำเร็จแต่ว่าต้องใช้ความพยายามหน่อยเพราะว่ามีคู่แข่งเหมือนกันนะแต่คนที่มีคู่นะครับวันนี้ให้ระวังนะครับคุณจะทะเลาะกันด้วยมีคนยุคนแหย่นะครับเพราะฉะนั้นใจให้หนักแน่นนะครับ วันนี้คนวันอังคารขอพรจากนะครับองค์รัชกาลที่5นะครับหรือพระตรีมูรติพระพิฆเนศนะครับ ท่านที่เกิดในวันพุธกลางวันกลางคืนครับ ได้ไพ่ The Lover นะฮะ วันนี้นะครับไพ่บอกว่านะคนที่ทำงานศิลปะคนที่ทำงานเกี่ยวกับเรื่องของงานออนไลน์นะครับหรือว่า พวกเกี่ยวกับเรื่องของความสวยความงามนั้นจะดีมากๆเลยนะครับ นะนวดเพื่อสุขภาพอะไรประมาณนี้นะฮะนะกิจการของคุณจะมีคนเข้ามาช่วยเหลืออุปถัมภ์ทำให้งานนั้นไปได้สวยเลยนะครับการเงินนะครับวันนี้จะมีโชคลาภจากเพื่อนต่างเพศหรือว่าการเงินนั้นมีเข้ามาอยู่เรื่อยๆแต่ว่าคุณจะไม่ค่อยได้เก็บนะครับสุขภาพนะฮะให้ระวังเรื่องของการทานน้ำน้อยนะครับอย่าอั้นฉี่บ่อยนะอันนี้ไม่ดีนะครับ คนโสดนะครับวันนี้คุณจะเจอเนื้อคู่หรือเจอความรักที่ดีนะครับคนที่มีคู่ครับวันนี้นะฮะปัญหาที่คุณเคลียร์กันไม่ลงตัววันนี้จะลงตัวแล้วก็จะได้อะไรดีๆเข้ามาเยอะเลยนะครับคนวันพุธนะครับแบ่งเป็นพุธกลางวันนะฮะให้ไหว้ องค์พระแม่ลักษมีนะครับพุธกลางคืนไปไหว้องค์พระนารายณ์นะครับหรือ พระพิฆเนศนะครับปางที่อุ้มชายาไว้2คนจะยิ่งดีเลยนะครับนะจะมีโชคลาภครับ ท่านที่เกิดในวัน พฤหัสครับ ได้ไพ่ The Tower นะฮะวันนี้ไพ่บอกว่าให้คุณนั้นต้องประคับประคองนะครับนะสติของคุณเอาไว้นะเกิดอะไรขึ้นนะครับวันนี้ห้ามปะทะ กับใครเป็นเด็ดขาดนะครับ เพราะฉะนั้นตื่นเช้าให้ไปทำบุญใส่บาตรนะครับ แล้วก็ไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ซะนะครับ วันนี้งดการปะทะนะครับในเรื่องของการงานนะครับ หลีกเลี่ยงเอาไว้ก่อนนะครับ ผู้หลักผู้ใหญ่อันนี้ไม่ได้เลยนะครับ การเงินนะครับยังไม่มีโชคลาภนะครับ ยังไม่ได้อะไรดีๆเข้ามานะครับ เพราะฉะนั้นแล้ววันนี้นะเก็บเงินเอาไว้ก่อนนะครับอย่าเพิ่งเสี่ยงโชค สุขภาพนะให้ระวังเรื่องการทานน้ำน้อย นะครับ แล้วก็ระวังในเรื่องของกระดูกนะครับการจนการแตกการหักอะไรประมาณนี้อุบัติเหตุนะครับ คนโสดนะครับ วันนี้ยังไม่สมหวังนะรักใครก็มักจะมีแต่คนปฏิเสธนะครับ คนที่มีคู่ครับ วันนี้ให้ระวังการมีปากเสียงการมีปัญหาการทะเลาะการขัดแย้งนะครับ วันนี้เนาะเขาบอกว่าให้ทำบุญบูรณะปฏิสังขรณ์วัด แล้วก็นะครับขอโชคลาภวันพฤหัสนะครับ ให้ขอกับ องค์พระพิฆเนศนะครับ ผู้คลี่คลายอุปสรรคนะครับ ท่านที่เกิดในวันศุกร์ครับ ได้ไพ่เดอะฟลูนะครับ วันนี้ไพ่บอกว่าคุณค่อนข้างจะขาดเป้าหมายลันลาไปหน่อยนะครับเนาะบางทีบางครั้งก็ยังไม่ได้ ตั้งเป้าหมายอะไร เพราะว่ามันเบื่อมันไม่อยากจะตั้งอะไรแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่การเงินนั้นถือว่าไปได้สวยนะครับนะ แต่ไม่มีเงินเก็บครับ มีเงินเข้ามาเรื่อยๆ โชคลาภมันมีเข้ามาเรื่อยๆนะครับ นะสุขภาพให้ระวังการปวดตามข้อนะครับนะการเวียนหัวนะครับ คนโสดวันนี้ยังไม่มีความรักเข้ามานะครับ คนที่มีคู่นะฮะก็บางทีก็ดูเบื่อๆเนาะอยากจะ แยกกันอะไรประมาณนี้นะครับ แต่ก็ให้เป็นเพียงแค่อารมณ์ก็เพียงพอนะครับ คนวันศุกร์นะครับ วันนี้ให้ทำบุญกับองค์พระพิฆเนศปางขี่หนูนะครับ จะได้ประสบความสำเร็จครับ มีโชคลาภ ท่านที่เกิดในวันเสาร์ครับ ได้ไพ่5ดาบนะครับ ไพ่บอกว่าวันนี้นะครับ ปัญหาของคุณที่แก้ไขนั้นจะเยอะสักหน่อยนะฮะคุณเป็นคนที่ไม่ยอมแพ้นะครับ แต่ก็สามารถแก้ไขอุปสรรคและปัญหาไปได้ ทุกอย่างเริ่มดีขึ้นอย่างแน่นอนนะครับ การเงินครับนะวันนี้ถือว่า มีโอกาสมีโชคมีลาภเหมือนกันนะครับ แต่ต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะ สุขภาพระวังโรคกระเพาะอาหารโรคภายในท้องนะครับ คนโสดครับวันนี้ยังไม่สมหวังนะครับ แต่ก็อย่าเพิ่งยอมแพ้เพราะมีโอกาสอยู่เหมือนกันนะครับ คนที่มีคู่วันนี้นะฮะให้ระวังความขี้บ่นความจุกจิกของตัวคุณเองนะครับเนาะ ก็ค่อยๆเคลียร์กันนะครับ ให้ทำความสะอาดหิ้งพระด้วยนะครับนะแล้วก็วันนี้คนวันเสาร์ขอพรขอโชคลาภจากพระภูมิเจ้าที่และองค์พญานาคผู้ปฏิบัติธรรมนะครับ วันนี้ไปแล้วนะครับ ขอบคุณทุกท่านขอบคุณทุกคนครับ ขอให้มีโชคลาภกันทุกคนนะครับ ที่ท่านที่ชมและแชร์คลิปนี้สวัสดีครับ